สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ทุกห้องทุกคนเลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการทบทวนนะคะเนื้อหานะสำหรับนักเรียนที่เรียนในห้องไม่ทันนะคะ โดยงานชิ้นแรกหรือคลิปแรกนี้นะคะ เราจะทำลูกบอลเด้งนะคะ โดยใช้เทคนิค frame by frame กันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราไปเลือกที่เมนูไฟล์ New แบบนี้นะคะ หรือกด Control N จากนั้นนะคะให้กดโอเคได้เลยค่ะ อ่า เราจะได้พื้นที่ทำงานหรือว่า stage มาแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาปรับมุมมองนะคะ ตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้นะ ให้เป็นแบบ Fit in Window เมื่อปรับมุมมองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาวาดวัตถุสำหรับการทำรูปภาพเคลื่อนไหวที่เป็นรูปลูกบอลเด้งนะคะ ซึ่งการวาดรูปลูกบอลเด้งนี้นะคะ เราจะต้องมีการวาดวัตถุอยู่สองวัตถุ นั่นก็คือพื้นกับลูกบอล เราจะต้องแยกทั้งสองวัตถุนี้นะคะ แยก layer กันให้ชัดเจน โดยเราจะมาจัดการที่ layer กันก่อนค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราสร้างงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะคะ มันจะมี layer ให้เราอัตโนมัติขึ้นมาหนึ่ง layer ให้เราเปลี่ยนชื่อ layer ที่ชื่อว่า layer หนึ่งนี้ เป็นชื่อว่าพื้นค่ะ ดับเบิลคลิกที่ layer หนึ่ง แล้วพิมพ์ชื่อใหม่ลงไปเลยนะคะ เป็นคำว่าพื้นค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเลือกเฟรมที่หนึ่งค่ะชื่อของ layer ก็บอกแล้วนะคะว่าเราจะทำการวาดรูปวัตถุที่ชื่อว่าพื้น พื้นของเราจะใช้รูปร่างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เรากดตัว R ที่แป้นพิมพ์ หรือเลือกเครื่องมือนี้นะคะ จากนั้นเลือกสีจาก Fill and Stroke ตรงนี้หรือจาก Fill ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเราเลือกสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าลงไปเพื่อทำพื้นเลยค่ะ เมื่อเราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเปลี่ยนรูปร่างของสี่เหลี่ยมนะคะ ให้มีความเอียง เพื่อที่จะให้ดูให้ภาพดูสมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้เราเลือกเครื่องมือนี้นะคะ Free Transform Tool หรือกดตัว Q ที่แป้นพิมพ์ค่ะ อันนี้นะคะ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มากดที่ รูปร่างที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ ได้สังเกตว่ารูปเราเนี่ยจะมีจุดสีดำๆนะคะขึ้น นะคะ ตามมุมต่างๆ อันนี้เราสามารถที่จะย่อขยายได้ จากนั้นนะคะ เราจะทำการปรับให้ มีความเอียงเนาะ ก็ให้นำเมาส์นะคะไปวางไว้ตรงเส้นขอบด้านบน ให้รูปเมาส์เนี่ยนะคะ เปลี่ยน เป็นลูกศรสองด้านแบบนี้ จากนั้นนะคะให้คลิกค้างเมาส์ค้างค่ะ แล้วลากไปทางขวามือ จะได้รูปแบบนี้ขึ้นมา เมื่อเรา ลากนะคะ ได้ตามที่เราต้องการแล้ว ก็ปล่อยเมาส์ค่ะ จากนั้นคลิกที่พื้นที่ว่าง จะได้พื้นที่มีความเอียงแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนมาดูที่เฟรมของ layer พื้นค่ะ ให้เลือกเฟรมที่ สามสิบ ของ layer พื้น แบบนี้นะคะ อันนี้คือ layer พื้นนะคะ และนี่คือเฟรม ต่อวินาทีนะคะ เราจะกำหนดให้พื้นนะคะ มีนะคะ จำนวน สามสิบ เฟรม ก็เลือกที่เฟรมที่ สามสิบ ของ layer พื้น จากนั้นคลิกขวาค่ะ เลือก insert frame อันนี้นะคะ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตดูว่าตรงเฟรมเนี่ย จะเปลี่ยนไป มันจะลากยาว นะคะ และสีแดงๆนี้นะคะ playhead เราเนี่ยนะคะ จะมาเลื่อนอยู่ที่ เฟรมที่ สามสิบ เฟรมที่ล่าสุดเพื่อให้ดูรู้ว่าเฟรมที่ สามสิบ เรามีวัตถุอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับ วัตถุพื้นนะคะ ต่อไปเราจะวาดรูปฟุตบอลกันค่ะ ให้นักเรียนเพิ่ม layer นะคะ โดยคลิก New Layer ตรงนี้ค่ะ กดได้เลยนะคะ จะขึ้น layer ที่มีชื่อว่า layer สอง ขึ้นมาค่ะ ให้ดับเบิลคลิกคำว่า layer สอง และเปลี่ยนเป็นคำว่าบอลค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เลือกเฟรมที่หนึ่งของ layer บอลค่ะ ก็คือตรงนี้เนาะ layer บอลคือ layer ข้างบนอันบนนะคะ และอันนี้คือเฟรมที่หนึ่งของ layer บอลค่ะ ให้เราคลิกเลือกเฟรมที่หนึ่งของ layer บอลนะคะ จากนั้นนะคะเราจะวาดรูปวงกลมให้เราคลิกตรงนี้ นะคะ เพื่อเลือกรูปรูปวงกลม หรือกดตัว โอ ที่แป้นพิมพ์ก็ได้ค่ะ จากนั้นเปลี่ยนสีสำหรับรูปวงกลมนะคะ เมื่อเลือกสีได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาวาดรูปวงกลมค่ะ อ่า เมื่อเราได้รูปวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการทำให้มันเคลื่อนไหว นะคะ ตกลงไปสู่ พื้นด้านล่างและกระเด็นขึ้นมา ตามชื่องานนะคะ คือบอลเด้ง ให้นักเรียนเลือกเฟรมที่สองก็คืออันนี้นะคะ เฟรมที่สองของ layer บอลนะคะ คลิกขวาเลือก insert keyframe ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลูกบอลลงมานะคะ ต่อไปคลิกเฟรมที่สาม คลิกขวาเลือก insert keyframe ค่ะ แล้วก็เลื่อนลูกบอลลงมานะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปจนถึง layer ที่ อ่ะ โทษทีค่ะ เฟรมที่สามสิบนะคะ เฟรมที่สามสิบของ layer บอลค่ะ ค่อยๆเลื่อนลงไปนะคะ ทางนักเรียนทำทันไหมเอ่ย ถ้านักเรียนทำไม่ทันนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอเนาะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้ เนาะค่ะนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ Keyframe งานชิ้นนี้นะคะ มี จำนวนคะแนนทั้งหมด ห้า คะแนนนะคะ นักเรียน ห้า คะแนนเท่ากับหนึ่งเกรดเลย นะคะ สามารถเปลี่ยนเกรดเราได้เลย ฉะนั้นนักเรียนอย่ามองข้ามคะแนน ห้า คะแนนหรืองานชิ้นนี้ไปนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆขยับให้ลูกบอลเด้งขึ้นไป แบบนี้ค่ะ ทำไปจนถึงเฟรมที่สามสิบ จริงๆในห้องเนี่ยครูให้ทำถึงแค่เฟรมที่ยี่สิบ นะคะ งานจริงๆเนี่ยให้ทำถึงเฟรมที่ยี่สิบนะคะ ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงเฟรมที่ สามสิบแล้วค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ เหลืออีกนิดนึงค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะทุกเฟรมของเราจะมีวัตถุอยู่นะคะ สังเกตง่ายๆ เฟรมที่มีวัตถุอยู่นะคะ โดยใช้วัตถุอยู่ทุกเฟรมเนี่ย เราจะเห็นเป็นจุดดำๆนะคะ ตอนนี้ทำครบทั้งหมด สามสิบ เฟรมแล้ว เราจะมาลอง test กันค่ะ เลื่อน playhead สีแดงๆนี้นะคะ ไปไว้ที่เฟรมที่หนึ่งค่ะ จากนั้นเราจะลอง test นะคะ โดยการกด play ตรงนี้ หรือกด enter ที่คีย์บอร์ดก็ได้ค่ะ อ่า เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนบันทึกไฟล์เพื่อทำการส่งมาใน Classroom ค่ะ เลือกที่เมนูไฟล์ Save ไฟล์ Save นะคะ จากนั้นเลือกบันทึกค่ะ ในไดรฟ์ D พิมพ์ชื่อนะคะ เป็น ball ขีดตามด้วยเลขที่ค่ะ จากนั้นตามด้วยชื่อภาษาไทยค่ะ ชื่อตามนี้นะคะ จากนั้นกดเซฟค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ไปส่งงานใน Classroom รับไปเลยค่ะ ห้า คะแนน